นิทานอีศกเรื่องต้นโอ๊กกับตน้นอ้อนบึงน้ำแห่งหนึ่งมีต้นโอ๊กใหญ่ขึ้นแผก่กิ่งก้านอยู่ริมฝั่งและมีต้นอ้อขึ้นอยู่ในน้ำเวลามีลมพัดมาต้นอ้อก็เอ็นลู่ไปตามลมต้นโอ๊กจึงพูดขึ้นว่าเจ้านี่ช่างไม่กล้าหาญเอาซะเลยขนาดลมพัดเบาๆก็ยังโอนเอ็นตามดูข้าสิ ไม่ว่าประจันหน้ากับอะไรคาก็ตั้งตรงไม่หวาดหวัน่นและแล้วในคืนนั้นเกิดมีลมพายุพัดโหมกระหน่ำครั้งใหญ่ตนโอกพยายามยืนต้านแรงพายุแต่ก็ต้านไม่ไหวจนหักโค่นลงในที่สุดส่วนต้นอ้อนั้นเมื่อพายุพัดผ่านไปก็ชูใบขึ้นตามเดิมต้นอ้อเห็นสภาพของต้นโอกจึงพูดว่า การที่ข้าเจียมตัวว่าอ่อนแอเอนลูปไปตามลมก็ยังดีกว่าเจ้าที่ทะนงตนว่าแข็งแรงจนพบจุดจบเช่นนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโอ,อนอ่อนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ดีกว่าแข็งกร้าวบ้าบินจนเกิดอันตรายฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อรับฟังนิพานเรื่องใหม่ๆได้เลยค่ะ